วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็มาเดินทางอยู่ที่อัมพวานะคะ ตลาดน้ำอัมพวา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะล่องเรือนะคะล่องเรือหารักโอ๊ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ ระหว่างสองข้างทางก็จะมีร้านอาหารตกแต่งด้วยไฟนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นเวลาขณะนี้น่าจะช่วงเวลา 18 นาฬิกาค่ะ เรากำลังจะไปดูหิ่งห้อยกัน แต่ว่าระหว่างทางเราก็ดูนี่บรรยากาศสีนะคะ สวยแบบนี้เลย บรรยากาศเย็นสบาย วันที่เราไปนะคะ มันก็จะเป็นช่วงที่มีฝนนิดหน่อย แต่ว่าก็ล่องเรือได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ดีๆนะคะ นี่ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดคลองถมนะจ๊ะ อันนี้เป็นวัดนะคะ มีจำไม่ได้ว่าตรงนี้จะเป็นวัดหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่เป็นองค์ที่ใหญ่มากนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ตรงนี้ก็สาธุสาธุนะคะ อันนี้เรากำลังจะไปดูหิ่งห้อยกันแล้วนี่ แสงพึบพับพึบพับนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามาในช่วงที่น้ำลงนะคะ น้ำไม่ขึ้น มันก็เลยทำให้เราไปใกล้ที่หิ่งห้อยไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ดู มันก็จะมีแสงพึบพับพึบพับนิดนึงนะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัด ถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นหิ่งห้อยชัดเจนมากนะคะ อันนี้ก็ดูกันไปก่อนนะคะ แห่งความมืดนะคะ คงไม่มีอะไรออกมาเนาะ ไม่มีนะคะ ระหว่างนี้ก็นะคะ อันนี้คือพวกเราเองนะคะ 3 คน น้องออน มิ้น นานา